สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับลุงหงานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่พามาชมนะครับ เครื่องอัดฟางสตาร์พันสีเขียวนะครับ ที่เราได้เริ่มประกอบนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาชมนะครับ รอบๆคัน สำหรับคันนี้นะครับเราได้เก็บสีใหม่นะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ ระบบการทำงานนะครับ ได้เช็คใหม่เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 087 957 9453 093 573 2101 นะครับ เบอร์โทรของทางร้านนะครับ มี 2 เบอร์โทรเท่านั้นนะครับ เรามาชมข้างหลังกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดหัวมัดนะครับ ซึ่งทางร้านของเรานะครับ ได้เช็คตามสไตล์ของทางร้านนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้านะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับ เรื่องชุดหัวมัดนะครับ เพราะว่าเรานะครับมีทีมช่างนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ หลายสิบปีนะครับ คันนี้นะครับได้ความพิเศษตรงที่นะครับ เป็นระบบนะครับ หล่อเลี้ยงด้วยน้ำมันนะครับ มีปั๊มแยกนะครับ ตรงนี้นะครับสตาร์พันนะครับ ขนาดก้อนฟางเท่ากับคูโบต้านะครับ หน้าแคบนะครับ แต่จะหน้าแคบกว่าคูโบต้า130นะครับ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นตัวล่าสุดนะครับของสตาร์พันนะครับ ข้อพิเศษอีกข้อหนึ่งของคันนี้ครับ ก็คือมีชุดคออ่อนนะครับ ตัวนี้มีคออ่อนไปด้วยนะครับ ใครที่มองหานะครับ เครื่องฟางขนาดเล็กแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาจองเครื่องนะครับ แล้วก็จองทางออนไลน์นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ สะดวกนะครับ เข้ามาชมเครื่องนะครับ ทางร้านนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ เราเปิดให้บริการปกตินะครับ แต่ทีมช่างนะครับ เราก็หยุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ จนถึงวันที่ 15 นะครับฝากช่องทางนะครับ การติดตามทาง Facebook นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องฟางนะครับ สามารถนะครับส่งข้อความมาทาง Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ จองก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ยังไงนะก็สามารถโทรนะครับ สอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้เลยนะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ